จริงน้ำเนี่ยโคตรคุ้ม ตอนนี้เราอยู่บนชิงช้า เราจะมาเล่นชิงช้าให้ทุกคนดู
ต้องทำเรื่องบุ๊กติดต่อเลย
แล้วก็ไอ้แมปนั่นด้วย
อืม
ก็จริงแล้วแมปแม่งสนุกชิบหาย
ทำสามนาทีพอ
Yes.
ปรับเวลาได้สิบห้าวิสิบวิ สามนาที
เออ ติ๊กตกสามนาทีมีด้วยฮะ
สามเอ็มอ่ะ
กูอยากทำให้คลิปนี้เป็นสามร้อยหกสิบองศา คนดูจะได้เหมือนเล่นชิงช้าออนไลน์อ่ะ
ก็โยนโทรศัพท์ แล้วก็ทักจะคว้างโทรศัพท์แล้วก็ตัดแล้วก็มันไม่คว้าง
คนดูน่าจะชิบหายน่าดู แต่
What the fuck
<laughs> ไอ้ฟัด ควาย
อืม
<laughs> อย่าสัญญาไอ้
อื
ยำยำยำพอง
มยำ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 
โอ้โหไม่พูดเลยตึเอาเทหอพองเลย
อาดี
เฮียดิเทน้ำอีก
อะไรตรงนู้นน่ะถ่ายให้คนดูดิ ไหนวะ คุณเป็นคนดีกับ
คนดีมากเลยไหนวะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
หวย ชาวกล้วยชากลางลาวของกูทำไมมันขึ้นฟองอย่างนั้นวะนะ
ไว้เอาไว้ เฮ้ยมันดิ้นว่ะ
สัตว์ยะขนมเล่นจริงใช่เพ ขนมรักสุขภาพอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ก่อนเดี๋ยวไปซื้อ
คนดูน่าจะเวียนหัวแน่นอนกูเชื่ออย่างนั้น
รู้ ใช่ไหม
กูจะไปลงคลิปที่บ้านเพราะเน็ตที่บ้านแม่งแรงชิบหาย วางไว้นี่เลย ขอหน่อย
อืม ของอร่อยกู ชอบถั่ว
แต่กูเกลียดถั่ว
มีถั่ว
กูไม่ชอบถั่วมากๆเลยยิ่งถั่วในไอติมแมกนัมนะไอสัตว์กูโคตรเกลียดเลย
กูจะแค่มันออกมา
ฮะ ถั่วเม็ดใหญ่ไหม
ใหญ่
เฮ็ดเค แดกเข้าไปได้ มึงรู้ไหมว่าแม็กกี้ก็ทำมาจากถั่วเหลือง
คือ
ซอสแม็กกี้อะทำมาจากถั่ว